สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระเป๋าช้อปปิ้งกันนะคะ สีม่วงใสๆนะคะ เริ่มต้นด้วยการใส่ลูกปัดสีม่วงนะคะ 3 เม็ดค่ะ ร้อยลูกปัด 3 เม็ดนะคะ แล้วมาไว้ตรงกลางของเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็เราจะไขว้เม็ดที่ 4 นะคะ ไขว้หรือว่าสวนนะคะ นี่นะคะ การไขว้หรือการสวนค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ 1 วงมี 4 เม็ดค่ะ จะใส่ต่อไปนะคะ ข้างซ้าย 1 เม็ด ข้างขวา 1 เม็ดค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ใส่ข้างละเม็ดนะคะ แล้วก็เราจะไขว้เม็ดถัดไปค่ะ ไขว้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ 2 วงแล้วค่ะ ทำต่อไปนะคะ ข้างละเม็ดค่ะ ใส่สีม่วงข้างละเม็ดนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ใส่ข้างละเม็ดค่ะ ซ้ายเม็ดขวาเม็ดนะคะ ไปเราจะไขว้เม็ดถัดไปค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ 3 วงแล้วค่ะ ทำต่อไปค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ 3 วงแล้วก็อีก 1 ก้ามปูนะคะ เราจะไขว้เม็ดถัดไปค่ะ เราจะได้ทั้งหมด 4 วงแล้วนะคะ เราไปขึ้นวงที่ 5 ค่ะ เราจะใส่ข้างซ้าย 2 เม็ดนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 นะคะ เราจะเห็นว่า วงใหม่นะคะ มี 3 เม็ดค่ะ เราจะไขว้เม็ดที่ 4 นะคะ เราจะได้ทั้งหมด 4 เม็ดแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวที่ 2 ค่ะ ดูเม็ดสุดท้ายนะคะ จะมีเส้นหนึ่งนะคะ ลงมาข้างล่าง แล้วเราดึงนะคะ ดึงให้ตึงนะคะ มีเส้นนี้ดึงข้างล่างนะคะ ข้างขวาจะลงข้างล่าง ข้างซ้ายจะชี้ขึ้นข้างบนนะคะ เราขึ้นข้างบนนะคะ เราขึ้นชั้นที่ 2 ก็จะใส่ข้างซ้ายเนี่ยนะคะ ข้างซ้าย 2 เม็ดค่ะ หลังจากที่เราใส่ข้างซ้าย 3 เม็ดนะคะ เราจะเห็นว่าในวงมี 3 เม็ดนะคะ 1 2 3 ค่ะ เราใส่ข้างซ้ายเมื่อกี้ 2 เม็ดนะคะ ในวง 1 2 3 เราใส่เม็ดหนึ่งส่วนนะคะ จะได้ 4 เม็ดค่ะ เมื่อเราสวนนะคะ เม็ดที่4นะคะ เราจะเห็นว่า เอ็น เส้นหนึ่งอยู่ข้างบนนี้นะคะ เอ็น เส้นหนึ่งอยู่ข้างล่างนะคะ เราใช้ เอ็น ข้างล่างนะคะ เชื่อมเม็ดถัดไปนะคะ เม็ดที่ติดกันนะคะ เราจะเห็นว่ามี2เม็ดติดกันนะคะ เราจะเชื่อมค่ะ การเชื่อมนะคะ จะทำให้เม็ด2เม็ดนี้ติดกันนะคะ ทำให้ในวงค่ะมี3เม็ดนะคะ เราจะใส่ข้างบน1เม็ดนะคะ เมื่อเราใส่ข้างบนหรือว่าข้างซ้าย1เม็ดนะคะ เราจะเห็นว่าในวงมี3เม็ดนะคะ 1 2 3ค่ะ เราจะใส่เม็ดที่4นะคะ เราจะไขว้ที่เม็ดที่4ค่ะ นะคะ เมื่อเรา ส่วนที่เม็ดที่4นะคะ เราจะเห็นตรงนี้มี4เม็ดนะคะ มีเส้นหนึ่งอยู่ข้างชี้ขึ้นไปข้างบน เส้นหนึ่งชี้ไปข้างล่างนะคะ สังเกตเม็ด2เม็ดนี้จะติดกันนะคะ อยู่ใกล้กันนะคะ เราก็จะเอาเส้นนี้นะคะ เชื่อมค่ะ การเชื่อมก็คือสอดเข้าไปในเม็ดที่ใกล้กันนะคะ เราจะเห็นว่าลูกปัด2เม็ดนี้นะคะ ปัด2เม็ดนี่ค่ะติดกันค่ะ เราทำให้ในวงมี2เม็ดนะคะ เราก็จะใส่ข้างบนหรือข้างซ้าย1เม็ดค่ะ ในวงมีลูกปัด3เม็ดแล้วนะคะ 1 2 3นะคะ เราจะไขว้ในเม็ดที่4ค่ะ 2เม็ดนี้ติดกันนะคะ เราก็จะเชื่อมค่ะ การเชื่อมก็คือ เอาเส้นเอ็นที่อยู่ใกล้เนี่ยนะคะ สอดเข้าไปค่ะ เราจะเชื่อมค่ะ จะเห็นว่าในวงนี้นะคะ มี2เม็ดนะคะ จะใส่ข้างบนหรือข้างซ้ายนะคะ1เม็ดค่ะ เมื่อใส่ข้างบน1เม็ดนะคะ เราก็จะได้3เม็ดนะคะ ในวงนี้จะมี3เม็ด 1 2 3นะคะ ไขว้เม็ดที่4ค่ะ จะได้แถวบนอยู่4วงนะคะ แถวบนนะคะ 1 2 3 4ค่ะ ถึงวงสุดท้ายนะคะ วงที่5 เราจะเชื่อมค่ะ เส้นขวามือหรือว่าเส้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ เชื่อมเม็ดถัดไปค่ะ เมื่อเชื่อมแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าในวงนี้มี2เม็ดนะคะ เราจะวกขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ข้างขวานะคะ หรือว่าข้างล่างนะคะ 1เม็ดค่ะ ในวงนะคะ ในวงจะมี3เม็ดค่ะ 1 2 3นะคะ ต่อไปเราจะไขว้ที่เม็ดที่4ค่ะ เราจะใช้ลูกปัดเม็ดใหญ่ สีม่วงนะคะ 2แถวแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะใช้ ลูกปัดเม็ดเล็กนะคะ เดินขึ้นเป็นชั้นที่3นะคะ ใส่ข้างขวามือด้วยเม็ดเล็ก2เม็ดค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า ถ้าเรานับวงก็เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง1เม็ด 1 2 3 3เม็ดนะคะ เราจะไขว้เม็ดที่4ก็ด้วยลูกปัดเม็ดเล็กค่ะ นะคะ เราจะเห็นเส้นบนนี้นะคะ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นล่างนะคะ เราจะใช้เส้นล่างนะคะ เชื่อมเม็ดสีม่วงนี้นะคะ นะคะเราจะมี2วงในเม็ดนี้จะมี2วงนะคะ เม็ดสีม่วงและเม็ดสีขาวนะคะ ไปเราก็จะใส่ข้างบนค่ะ ข้างขวานะคะ1เม็ดค่ะ ถ้าเราดูจากในวงนะคะ เราก็จะมีสีม่วง สีขาว แล้วก็สีขาวนะคะ เราก็จะไขว้ด้วยเม็ดสีขาวค่ะ อย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้เส้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ เชื่อมเม็ดถัดไปค่ะ ในวงจะมี2เม็ดนะคะ สีม่วงแล้วก็สีขาวนะคะ เราก็จะใส่ข้างบนหรือว่าข้างขวานะคะ ด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็ไขว้ด้วยสี ขาวค่ะ นี่นะคะ ก็จะมี4เม็ดในวงนะคะทำเหมือนเดิมค่ะ เส้นข้างล่างนี้นะคะ เชื่อมเม็ดสีม่วงค่ะ ก็ใส่ข้างขวาด้วยสีขาวแล้วก็ไขว้สีขาวค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราเชื่อมด้วยสีม่วงเมื่อกี้แล้วก็ใส่ข้างขวาด้วยเม็ดสีขาวนะคะ ตรงนี้เราเชื่อมใส่ข้างขวาแล้วก็ไขว้นะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าอยู่มาถึงวงสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็เชื่อมค่ะ ข้างซ้ายเชื่อมเม็ดสีม่วงนะคะ ในวงจะมี2เม็ดนะคะ คือสีขาวแล้วก็สีม่วงนะคะ เนื่องจากว่าเราจะขึ้นชั้นถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะวกกลับ เวลาวกกลับเราก็จะใส่เส้นนี้นะคะ เส้นซ้ายนะคะ 1เม็ดค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้าย2เม็ดค่ะ นะคะ ในวงมี2 3เม็ดนะคะ 1 2 3นะคะ เราจะไขว้ที่เม็ดที่4ค่ะ ค่ะ เราก็จะเชื่อมนะคะ เชื่อมเม็ดข้างล่างเนี่ยค่ะ การเชื่อมก็คือ เอาเส้นเอ็นที่อยู่ข้างล่างนะคะ ใส่ไว้ในสีขาวค่ะ เมื่อเราเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าในวงมี2เม็ดค่ะ เม็ดข้างบนกับเม็ดนี้นะคะ เราก็จะใส่เม็ดสีขาวข้างบน1เม็ดแล้วก็ไขว้ค่ะ เมื่อเราใส่เม็ดข้างบนนะคะ แล้วก็ไขว้นะคะ เราก็จะได้วงไป4เม็ดนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเห็นว่ามีเอ็น2เส้นนะคะ เส้นหนึ่งชี้ข้างบน เส้นหนึ่งชี้ข้างล่างนะคะ แล้วก็เอาเส้นข้างล่างนะคะ เชื่อมเม็ดถัดไปนะคะ จะเห็นว่าในวงมี2เม็ดนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่ข้างซ้ายหรือว่าข้างบน1เม็ดนะคะ แล้วก็ไขว้ค่ะ นะคะ เราใส่ข้างบน1เม็ดนะคะ แล้วก็จะ มี1 2 3 3เม็ดในวงนะคะ เราก็จะไขว้ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เส้นข้างบนแล้วก็เส้นข้างล่างนะคะ เส้นข้างล่างเชื่อม แล้วก็จะใส่เม็ด สีขาวข้างบนนะคะ นี่นะคะ เราก็มีในวง3เม็ดแล้วนะคะ 1 2 3 3เม็ดค่ะ เราก็จะไขว้เม็ดถัดไปนะคะ เรามาถึงวงสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นเล็กไปเส้นข้างล่างนะคะ เส้นเอ็นข้างล่างนะคะ สอดเข้าไปนะคะ เชื่อมเม็ดถัดไปค่ะ ในวงมี2เม็ดแล้วนะคะ เราจะใส่ข้างขวา1เม็ดค่ะ ข้างซ้าย1เม็ดนะคะ แบบนี้นะคะ ข้างซ้าย1เม็ดข้างขวา1เม็ดเราจะเห็นว่าในวงมี4เม็ดแล้วนะ1 2 3 4 เอ็นเราสามารถผูกกันได้เลยนะคะผูกให้แน่นนะคะแล้วก็เก็บเอ็นให้เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะทำแบบนี้เป็น2ชิ้นนะคะ ทำ2ชิ้นนะคะ แล้วเราจะมาประกบกันค่ะ ประกบกันเสร็จแล้วเราจะเย็บนะคะ หรือว่าเราจะทอนะคะทอให้มันติดกันนะคะ วิธีการทอหรือว่าวิธีการเย็บเราจะทำดังนี้นะคะ เราจะใช้เอ็นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ยาวประมาณสัก2ฟุตนะคะ ใส่ลูกปัดเม็ดเล็ก1เม็ดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะเอา2แผ่นมาประกบกันค่ะ ประกบกันแบบนี้นะคะ เราจะเอาลูกปัดเม็ดนี้อยู่ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วเอาเอ็น เส้นใหม่นี้นะคะ สอดข้างซ้าย1เม็ดค่ะ เมื่อเราสอดเส้นเอ็นนะคะ ด้านขวา1เม็ด ด้านซ้าย1เม็ดนะคะ เรามาสังเกตในวงก็จะมี1 2 3 3เม็ดนะคะ เราก็จะไขว้ค่ะ ไขว้ด้วยเม็ดเล็กอีกนะคะ เราจะเห็นว่าในวงนี้นะคะ มี4เม็ดค่ะ แล้วก็จะเชื่อมเอ็นต่อไปนะคะ ข้างขวา1เม็ด ข้างซ้าย1เม็ดเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะเห็นว่าเมื่อเราสอดเชื่อมเข้าไปนะคะ ซ้าย1เม็ด ขวา1เม็ด เราก็จะมีเม็ดตรงกลางเม็ดเดิมนะคะ รวมเป็น3เม็ด แล้วก็ไขว้ด้วยเม็ดสีขาวเหมือนเดิมค่ะ นะคะ เราก็จะได้วง มันจะเป็นการเย็บ2ผืนนี้ประกบกันนะคะ ขั้นต่อไปค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ใส่ข้างซ้าย1เม็ด ข้างขวา1เม็ดค่ะ นี่นะคะ ในวงก็จะมี3เม็ดนะคะ สีม่วง สีขาว แล้วก็สีม่วงนะคะ แล้วก็จะไขว้เม็ดที่4ด้วยเม็ดขาว เม็ดเล็กๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำต่อไปจนครบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระเป๋านะคะ ต่อไปจะทำสายคล้องนะคะ กระเป๋า ใส่เศษสตางค์ได้ค่ะ เราจะทำสายคล้องนะคะ ออกแบบตามใจชอบเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักไหมคะ พร้อมที่จะไปช้อปปิ้งด้วยกันหรือยังคะ ชวนเพื่อนไปด้วยนะคะ ไปช้อปปิ้งกันค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ